เป็นเพราะอากาศ แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ปิดหน้าต่างแล้วก็ยังนอนไม่ได้นะคะ ปิดหน้าต่างแล้วก็ยังนอนไม่ได้ ผลสุดท้ายก็นั่นแหละ เจอได้ลุงไปเอายามาให้กิน2เม็ดก็ได้นอนพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาทำงานปกตินะคะ มาทำงานปกติ เมื่อกี้ก็ใจดีอีก ภารโรงนะคะ ภารโรงเข้างาน7โมง ภารโรงก็เข้าไปหาเราว่าเธอเป็นยังไงบ้าง มาถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ แล้วภารโรงก็บอกโมนาว่าถ้าไม่ไหว เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาป้าโมนาคุย อย่างเมื่อกี้ต้นคลิปก็มีเสียงไอ ป้าโมนาคุยกับภารโรง ป้าโมนาก็ยังไอ ไอให้เขาได้เห็นนะคะ เขาก็ยังบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ไหวก็พรุ่งนี้ก็หยุดนะอะไรเงี้ย ส่งข้อความมานะ ป้าโมนาบอกว่าเดี๋ยวป้าโมนาดูก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะก็จะหยุด เพราะว่าทุกครั้งเวลาไออ่ะมันจะปวดหัว แต่ครั้งนี้คือมันไอมันอยู่แค่ตรงเนี้ย มันไม่ได้ปวดหัว แต่ถ้าไอมากๆมันจะแบบจี๊ดขึ้นมาตรงเนี้ย นะคะ ป้าโมนาเลยลองดูก่อนนะคะ ก็คือถ้าเราหยุดเพื่อนก็ลำบาก แต่การเจ็บไข้ได้ป่วย มันต้องหยุดให้หายนะคะ หยุดให้หายเนาะ นั่นแหละ ก็มีประมาณนั้นแหละนะคะ ที่ป้าโมนา มาทำงานวันนี้เนาะ ก็นั่นแหละ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะคะ ส่วนป้าโมนาก็ <sighs> ถ้าไหวก็สู้ต่อ ถ้าไม่ไหวก็หยุดนะคะ เนาะ ถ้าไม่ไหวก็หยุด โรงเรียนรอบสายนี่ก็จะลองไปทำดูนะคะ ถ้าไม่ไหวก็หยุดเหมือนกันนะคะ ก็บอกเขาเหมือนกัน เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ เราไม่ได้อยากเจ็บอยากไข้นะคะ แต่มัน พอมันไอแล้วมันไม่ไหวนะคะ เราก็ต้องหยุดตัวเอง ต้องดูแลตัวเอง ต้องรักตัวเองนะคะ เนาะ นั่นแหละ ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เนาะ มีอะไรอีกวันนี้ วันนี้ก็แค่ทำงาน แล้วก็จะไปออกกำลังกายเหมือนเดิม ทำให้ปกติเหมือนเดิม ที่เราหยุดมา โอ้โห งอมกับแงมจริงๆ แล้วป่วยคู่ด้วย รอบนี้ป่วยคู่ ลุงก็ไม่สบายด้วยเหมือนกันนะคะ ลุงก็แย่ แย่จนลุงแย่วันศุกร์จนเรากลัว มีความแบบเป็นห่วงวันนั้น พอดีเอารถลุงอะเข้าศูนย์นะคะ เข้าศูนย์ รถลุงเข้าศูนย์ แล้วเราก็ยืมรถศูนย์มาใช้นะคะ แล้วเราก็ต้องเอารถศูนย์ไปคืนในตอนเย็นวันศุกร์นะคะ พอรถศูนย์ไปคืนนะช่วงที่ขับรถไปนะลุงคือแกแย่แกปวดหัวไหล่ แต่ไม่ใช่หัวไหล่ที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ เป็นหัวไหล่ที่แกเคยผ่าตัดมาแล้วอ่ะแกเจ็บแบบแกเจ็บแกยกแขนไม่ขึ้น แล้วแกก็เหมือนคนมีไข้ วันศุกร์อ่ะ ลุงกับป้าโมนาเข้าที่นอนตั้งแต่ 2 ทุ่ม แล้วนอนแบบนอนยาวจนถึงเช้าอ่ะเช้า 7-8 โมงถึงตื่นกันน่ะ คือแย่ทั้งคู่ แย่คู่ แต่แย่คู่ลุงแกก็ไม่ยอมให้แยกกันนอนนะคะ แกบอกว่าต้องนอนห้องเดียวกันอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้คิสกันนะคะ ก็แค่ บอกว่าเราไม่สบายไม่ต้องคิสกันนะอะไรเงี้ย แค่กอดกันแค่นั้นก็พออะไรเงี้ย ก็แค่นั้นนะคะ วันศุกร์เสาร์2 วัน ศุกร์เสาร์นี่งอมกันทั้งคู่ อยู่ในบ้านกันตลอด อาหารก็ล้วงอาหารในตู้เย็นในตู้ฟรีซแหละมากินกันนะคะ ส่วนวันอาทิตย์ถึงได้มีแรงออกไปหาซื้ออาหารรายสัปดาห์มาไว้กินนะคะเนาะ ส่วนอาหารทั่วไปอะเรามีกินอยู่นะคะ แต่อาหารถ้าเราแบบจะเป็นอาหารสดอย่างเงี้ย เราต้องซื้อรายสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์ ป้าโมนาเพิ่งได้ออกไปซื้อวันอาทิตย์กันนะคะเนาะ นั่นแหละสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วย แย่ แย่ทั้งคู่นะคะ วันนี้ลุงก็ไปทำงานปกตินะคะ ลุงก็ยังเจ็บแขนอยู่ แกเจ็บจน คือเจ็บจนแบบนอนตะแคงแล้วเจ็บ นอนตะแคงแล้วเจ็บอะ เออ ก็สงสารแกอยู่เหมือนกันนะ ไหนจะต้องมาฟังเราไอโคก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 อีก โอ้ ทรมาน ทรมานแพ็คคู่เลยนะคะ ทรมานแพ็คคู่ นั่นแหละ โอ้ย วิถีชีวิตนะคะ แล้วอยู่ต่างประเทศเนาะ อ๋อ ลืมบอกไปว่าป้าโมนาก็ไปหาหมอนะคะ พอวันพฤหัสป้าโมนาป่วยใช่ไหม พฤหัสเช้าป้าโมนาเริ่มแย่ พอป้าโมนาเริ่มแย่ พฤหัสช่วงสายป้าโมนาไม่ได้ทำงานรอบสายนะคะ แล้ววันศุกร์ทั้งรอบเช้ารอบสายป้าโมนาไม่ได้ทำงาน ลุงก็เลยโทรนัดหมอนะคะ ลุงโทรนัดหมอให้เลย วันศุกร์ป้าโมนาได้ไปหาหมอประมาณ 9:45 ไม่ใช่สิ ป้าโมนาหาหมอตั้งแต่วันพฤหัส เพราะว่าป้าโมนาเลิกงาน 7:30 เลิกงาน 6 โมง 6:30 นะคะ ป้าโมนาออกก่อน 1 ชั่วโมง ป้าโมนาไม่ไหว ป้าโมนาได้หาหมออีกที 9:45 ของวันพฤหัส